ขอแอบเข้าไปดูกระจกข้างในหน่อยนะ ฮะ อะไรอะล็อกเหรอ ใครล็อกไว้เนี่ย โอ๊ย
ฉันลืมบอกหล่อน
นี่คุณหลวงเป็นคนล็อกเหรอ นี่คุณหลวง คันไม้คันมือจริงเลยอยากจะ
คุณแม่ท่านยอมให้หล่อนไปงานเลี้ยงด้วย
ไม่ต้องมาพูดเลย
ไม่ใช่ฟังหลังฉากอย่างที่คิดกัน ท่านอนุญาตให้หล่อนเป็นล่าม เป็นแขกคนหนึ่ง
มันนีเชื่อเลยว่าคุณหลวงเป็นนักการทูต
อ้าว นึกว่ารู้แล้ว
รู้เจ้าค่ะแต่เพิ่งเชื่อ ทั้งเล่ห์ทั้งเหลี่ยมทั้งหลอกทั้งลวงครบเครื่องเลยนะเจ้าค่ะ ตอนนี้เมื่อไหร่จะได้เข้าไปเนี่ย
เอาไว้เข้าพร้อมกัน
โอ้โหคุณหลวง โอ้ย นี่ม้วนตกน้ำคราวนี้นะมีหวังจมน้ำตายแง่
เรื่องธรรมดาสิเจ้าคะทำไมต้องเดินขากลางด้วยล่ะเจ้าคะ
อ้าวก็เวลาเดินแล้วกำไลมันก็กระทบกันมันก็เสียงดังแล้วก็เจ็บอีกต่างหากนึงเหมือนกับเป็นนักโทษเลยนี่ม้วนนี่ฉันรู้แล้วว่าทำไมก็ถึงให้ลูกสาวใส่กำไลเพราะว่าเวลาเดินไปไหนเนี่ยจะได้รู้ไง
ถ้าเป็นเด็กสิเจ้าคะต้องแขวนกระพวน
คอแขวนกระดึงด้วยเลยไหมล่ะ
นกสาลิกาถูกใส่กำไลทองเสียแล้ว
แปลว่าอะไรเจ้าคะ
ทำไมจะต้องแปล สาลิกาแก้วช่างพูด เจ้าของเขาใส่กำไลให้ทุกตัวแหละ โอ้ว่าสาลิกาแก้ว เสียงแจ้วจับใจอยู่ในห้อง ถ้าพูดได้พี่จะใส่กำไลทอง รักเจ้าของเจ้าจงพูดให้ดีๆ
พ่อเทพอย่าล้อน้อง
เดี๋ยวนะคุณหลวงขอแสดงฝีมือบ้าง อะ โอ้ว่าเจ้านกกระจาบ พูดมากจะโดนถอนขน ทอดกรอบในกระทะไฟลน หรือจับโยน ลงแกงสับนกให้หมดเอ่ย <laughs> ไงล่ะไงล่ะ
หัวเราะเยาะอะไร
นั่นสิ
เปล่าขอรับ กลายเป็นเอาผิดคนเดียว เฮ้ย